เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลยสวยเลยขายนะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan sunny ปี 02 เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับสีสวยเงางามเลยนะครับ Sunny Neo เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้นะครับภายในสวยสะอาดเบาะหนังสภาพดีทั้งข้างหน้าข้างหลัง เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ต้องขออภัยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ธรรมดา แผงสวิตช์แผงคอนโซลยังสมบูรณ์ไม่แตกหักไม่ชำรุดตัดลายไม้ด้วยครับ ภาษี 68 มีนา 68 ภาษีขาดก็ไปต่อได้ครับต่อได้ปกติที่ไหนตอนไหนก็ได้เล่มเอกสารครบพิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสาย 5 เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ